นี่ไงนี่ไงร้านเจ๊ป้าแข ป้าแขป้าแขอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อ อยู่ค่ะ
เอ้าป้าแขสวัสดีครับ
เอา ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแขที่ ใช้เซรั่มคิวใช่ไหมครับป้าแข
ใช่ค่ะ
พอดีโอ้โหผ่านมาเจอพอดีเลยครับผมมาจากพิโลก
เหรอ
ป้าแขที่รีวิวเซรั่มมือใช่ไหมเดี๋ยวผมจะหาซื้อใช้อยู่ครับตอนนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ดีขึ้นนะคะ
ดีมากเลยเนาะป้าแขเดี๋ยวป้าแขผมขอจับหน้าป้าแขหน่อยได้ไหม เออหน้าตึงจริงด้วยเหมือนกับที่รีวิวไว้ที่แบบมือกับหน้าใช่ไหมอันนี้ผมอายุสามแปดสามสิบเก้านะหน้าป้าแข ยังเด้งกว่าที่รีวิวอยู่นะที่ที่ใช้อยู่นะ
เออ ใช่ใช่ค่ะ
ดังในโลกโซเชียลเลยเนี่ยนะป้าแขดังถึงนู่นบ้านผมก็ถึงพิโลกเลยเนี่ยผมมาก็ผ่านมาก็ยังเจอ
เหรอ อันนี้ก็ไม่ได้ดูหรอก <laughs> เห็นไป เขาก็ถามกันเออไปไหนเขาก็เออนี่ไงตัวจริงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออหน้าเออหน้าก็ดีนะหน้าเขาก็ดีจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม โอ้ยแต่ confirm ดีดีครับดีจริง
อ่าดีค่ะ
ถ้าเกิดหกสิบแล้วหน้าแบบนี้นะ
อ่าแต่ก่อนนี่แบบ
โอ้โห
มันก็เหี่ยวจริงๆนะหน้าเขาเขาที่คนเขาเคยเห็นนะก่อนเขาก็พูดอยู่อะ
อืม อืมอืม
ว่าเหี่ยวเออเขาก็ขอดูเออแต่ก่อนเหี่ยวจริง
มีแต่ตีนกาอะไรก็ไม่มีเลยเนาะไอ้ย่นย่นรอยย่นก็หายไปเลยอ่ะ
ๆไม่มีอ่ะ อ่าตรงนี้ตึงหมดแต่ก่อนเป็นร่องรอยเต็ม
เออเออเออ
เนี่ยริ้วรอยเนี่ยนะเต็มหมด
อ่าฮะ ครับ
ริ้วรอยแล้วตรงนี้มันก็ห้อยใช่ไหมล่ะตรงนี้มันก็เป็นห้อยห้อยห้อยแบบ
แล้วป้าแขอยู่กับนี่เลยเนาะเนี่ยผัดอาหารจริงๆเลยนะทำอาหารตามสั่งผัดจริงเนาะก็ไม่เหี่ยวไม่ร้อนอะไรใช่ปะไม่แสบใช่ปะ
นั่นอ่ะ โอ้ ทำทำเนี่ยนะ คือมันร้อนไงเนี่ย ฮะไม่แสบไม่แสบหน้าไม่แสบขนาดพริกแบบโอ้ผัดทิ้งแบบปรุ้มเข้าหน้าเต็มเลยอ่ะ
มันแสบปะ เออเออ
บางทีมา
โอ้
แล้วเนี่ยแดด ต้องทำไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่าครับกันศาสตร์อ่า
อ่าแดดมาส่องทั้งแดดทั้งควันไฟ
อ่าครับครับ
ทั้งอะไรโอ้โหถ้าโดนอย่างนี้นะ ถ้าถ้าไม่นั่นนะถ้าหน้ามันไม่นั่น
อืม เออโอเค
นี่นะ หน้ามันดีจริงไง
ขนาดขนาดดูแบบขนาดดูแบบโดนแบบนี้หน้ายังไม่ไม่เสียเลยเนาะ
อ่า ไม่เป็นไร
เออว่ะดีจัง
หน้าไม่เป็นไร ยัง
โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปหาซื้อบ้างป้าแขดีใจมากเลย
ยังดีดีดีอยู่
เจอตัวจริงโอ้โหแบบดีจัดเลยหน้า
แต่ จริงแต่ก่อนแต่ก่อนนี่หน้ามันเหี่ยวจริงๆนะ
อ่าฮะ
แก่ละเหี่ยวแบบอืมเราดูเราจะเอาอะไรมาใช้ดีว่าอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวผมไปหาซื้อใช้บ้างป้าแข
คือสารพัดที่ว่าที่ว่าไปหามาทำมาใช้อะนะทำหมดเนี่ย
อ่าฮะ โอเค
พอเห็นเขาลิเขาดูในนั่นอ่ะเขาเอาตัวไอ้ยี่ห้ออะไรเราก็ซื้อมาใช้หมดแหละ แต่พอนี่ลองมาเออลองขวดหนึ่งมันก็ดูเออดีอ่ะเห็นนะเราก็เลยใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เออมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า ไหนมีป่ะเซเรมคิวมีป่ะ
สักพัก อ๋อเดี๋ยวมาให้ดูเดี๋ยวเอาไปอยู่ในห้อง
มีขายป่ะ ได้ ได้ได้ได้
<laughs> ได้ได้เดี๋ยว
ขอขอดูหน่อย
เดี๋ยวจะมาให้ดู